ลูกนกสุภาพรเคยเป็นคนใช้ต่อชีวิตด้วยเงิน100เคยเป็นคนใช้ต่อชีวิตด้วยเงิน100เปิดปมรักในอดีตลูกนกสุภาพรปิดฉากชีวิตคู่10 ปีขอคืนอิสระให้อดีตสามี หากย้อนกลับไปเมื่อหลายปีก่อนคงไม่มีใครไม่รู้จักเพลงคุณลำไยซึ่งโด่งดังเป็นพลุแตกทำให้ชื่อของลูกนกสุภาพรก็กลายเป็นที่รู้จักด้วยเช่นกันแต่กว่าจะมาถึงวันนี้ทำเอาเจ้าตัวเหนื่อยไม่ใช่เล่นๆทำมาหลายอย่างทั้งเคยเป็นคนรับใช้เป็นสาวเย็บผ้า โหเป็นคนรับใช้นี่เป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตคือนกออกจากโรงเรียนตอนป.6 แล้วทำไร่ทำนาแล้วกำลัง เข้าบ้าน ป้าไปหาที่บ้านนอกคือนกไม่ได้ตั้งใจจะเข้ามาแต่มีเด็กที่บ้านบอกว่าหางานให้หน่อยแล้วเด็กคนที่บอกไม่มาทีนี้นกเป็นหลาน คือถ้าไม่ได้เด็กมานี่ป้าเสียหน้าแน่ๆ ทำไงอ่ะนกไม่อยากไปอยากอยู่บ้านป้าบอกมาเถอะช่วยหน่อยแล้วเรากลายมาเป็นคนใช้ในกรุงเทพเกือบปี เพราะว่าทำงานบ้านตึก4ห้อง4ชั้นพอมาอยู่มันเป็นจังหวะจุดเปลี่ยนแม่โทรมาว่าลอยกระทงกลับบ้านไหม แล้วทีนี้เจ้านายผู้ชายรับแล้วภรรยาก็ถามว่าโทรศัพท์ใครเขาก็บอกอ๋อโทรศัพท์คนใช้ขอพูดอย่างนี้แล้วเรายืนอยู่ข้างหลัง แล้วเรารู้สึกว่าเราไม่ได้มาเป็นคนใช้ฉันไม่ได้มาเป็นอะไรอย่างนี้ทำไมต้องพูดกับฉันอย่างนี้เสียใจแม่ถามว่า บอกว่าลูกกลับบ้านลอยกระทงไหม ลูกหนูบอกไม่หนูไม่กลับคือจุดเปลี่ยนคำว่าคนใช้ก็คือนึกเลยคือหนึ่งเขาดูถูกเรา ทำไมเขามาว่าเราอย่างนี้แล้วสองพ่อแม่ทำไร่ทำนามาตลอดชีวิต ก็ไม่เห็นมีรถเก๋งขี่กับเขาเลยเพราะฉะนั้นถ้าฉันไม่มีรถฉันจะไม่กลับบ้านก็ลาออกจากงานเป็นคนใช้พอ 2-3 วันนกก็ไปสมัครที่เขารับเย็บผ้าแล้วก็อยู่ที่โรงงานด้วย นกไปสมัครแล้วไปอยู่กับเขาทำอย่างนี้มา 5-6 ปีแล้วก็มาร้องเพลงและล่าสุดชีวิตพลิกผันต้องกลายมาเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวหลังตัดสินใจขอแยกทางสามี วันนี้เลยขอมาเปิดใจทั้งน้ำตาสาเหตุที่ต้องเลิกทางกับคุณพ่อนิชาเริ่มมาจากเขาเป็นคนที่ชอบดื่มซึ่งเขาเป็นคนติดเหล้าแต่ไม่ได้สร้างความเสียหายให้กับครอบครัวแต่ในขณะเดียวกันเลยอยากมีเวลาเป็นของครอบครัวพ่อแม่ลูกถ้ามันสะสมมาเป็นระยะเวลานานเกือบ10 ปีพอมีลูกเลยคิดว่าถ้าเขาต้องเป็นหัวหน้าครอบครัวและลูกจะอยู่ยังไง ปรึกษาลูกใหม่ตอนที่เราออกมาเกิดอาการน้อยใจเราเหนื่อยขนาดนี้แต่คนก็ยังมีความสุขแต่พอเขาออกจากช่องและไปเป็นฟรีแลนซ์นักข่าว ช่วงนั้นเขาไม่กล้าไปกินเหล้าพอพ่อไม่ได้ไปเขาก็จะไม่มีความสุขซึ่งเขาก็ไม่สามารถมอบความสุขให้กับครอบครัวได้ เราเลยตัดสินใจบอกกับเขาว่าต่างคนต่างอยู่ดีกว่า